เรื่องย่อซีรีส์ twenty five twenty one ของช่อง TvN ซับไทยที่ Netflix เริ่มฉายวันแรกวันเสาร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำแสดงโดยนัมจูฮยอกและคิมแทรี twenty five twenty one เป็นเรื่องราวของหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่พบกันครั้งแรกตอนอายุ ยี่สิบสอง ปีกับ สิบแปด ปี และเมื่อมาถึงอายุ ยี่สิบสาม กับ สิบเก้า ปี พวกเขาก็มีเรื่องราวที่ไม่ดีต่อกัน ทำให้ความสัมพันธ์ต้องจบลงด้วยความเจ็บปวด และเมื่อเวลาผ่านไปเขาก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วความรักของพวกเขาก็เริ่มต้นขึ้นเมื่ออายุที่ ยี่สิบห้า ปีและ ยี่สิบเอ็ด ปี นั่นก็เป็นที่มาของชื่อเรื่อง twenty five twenty one โดยนำจูฮยอกรับบทเป็นแบ็กอีจิน ซึ่งเป็นลูกชายคนโตของครอบครัว และด้วยวิกฤตทางการเงินทำให้ธุรกิจของพ่อล้มละลาย กลายเป็นคนจนในชั่วพริบตา และเขาก็ต้องทำงานพาร์ทไทม์เพื่อส่งเสียตัวเองเรียน จนกระทั่งได้มาเป็นนักข่าวกีฬา และระหว่างการทำข่าวเขาก็ได้พบกับผู้ชนะเลิศเหรียญทองนาฮิโด ซึ่งแสดงโดยคิมแทรีนั่นเองค่ะ นาฮิโดเป็นนักกีฬาฟันดาบทีมชาติที่มีความมุ่งมั่นกล้าหาญและไม่ยอมแพ้ โดยตอนที่เธออยู่ม.ปลาย ทีมฟันดาบของเธอต้องยุบทีมแล้วก็แยกย้ายกันไปด้วยสาเหตุของวิกฤตทางการเงิน นั่นก็เป็นเรื่องราวโดยย่อของซีรีส์ twenty five twenty one เรื่องนี้เขียนบทโดยควอนโดอึน ซึ่งมีผลงานจากซีรีส์เสิร์ชหัวใจให้เจอรัก และกำกับการแสดงโดยจองจีฮยอน ซึ่งมีผลงานกำกับมาแล้วหลายเรื่อง อาทิเช่น เสิร์ชหัวใจให้เจอรัก Mister Sunshine The King Eternal Monarch เป็นเรื่องที่น่าติดตามชมมากนะคะ twenty five twenty one รอติดตามชมกันได้ทาง Netflix วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ